ที่บางๆครับซอย สั้นๆครับ ซอยสกิดสกิดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านครับผม ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่สวนยางไร่ธัชชานนท์ครับบอกกับผม นัทส่งครับ Songchannel truck รักสวนยาง กรีดยางครับวันนี้สายแล้วล่ะ กรีดยางบ้านแล้วจ้ะ ต่อกันครับผม มีดที่สองครับว่านมีดแหลกนะ นี่นี่ก็สิกรีดขี้บางลงครับผม วานกรีดขี้หนาแล้ว แดดยางจ่าเลยพี่น้องเอ้ย อืม ตึ๊ดตึ๊ดเสียงยาง ที่บางๆครับซอย สั้นๆครับ ซอยสกิดสกิดครับ อากาศร้อนแล้วครับผม กุมภาพันธ์แล้วไปปลายแล้ว กลางๆแล้วสำหรับ ใบยางกับบ้านแก่แล้วครับผมช่วงนี้กำลังผลิใบใหม่ ผลิใบใหม่แตกยอดใหม่ ผู้ลังสวนบางสวนก็ปิดไปแล้วครับ ส่วนผมยังบ้านปิด กะว่าจะปิดประมาณสัก ยี่สิบปลายๆนั่นแหละครับ ปลายปลายเดือน ปิดยาวๆไปเลยถึงนู่นเดือนมิถุนาครับยังว่ากันไหม สีน้ำหมักพักยาง อ๋อ ฝดขึ้นไว้อยู่เว้ยเพิ่นอยากออก แต่ว่าก็สิบ่นานหรอกครับผมมันแดดแห้งละ เดี๋ยวหน้ายางก็แห้งแล้ว กันต่อครับ จิกหัวครับ ซอยบางๆ หยุดไว้อยู่ครับผม หนาเริ่มตั้มแล้วครับ อีกช่วงมีดหนึ่ง อีกช่วงมีดหนึ่งก็จะได้ปิด ขึ้นหน้าใหม่กันแล้วครับ ต่อกันครับ สามสี่ต้นสุดท้าย ครับตรงนี้เลย ก็สกิดออกมาครับ มา มาไวมาไว ครับขี้ไม้ บางๆครับ ครับบรรยากาศภายในสวนครับนี่นี่ไหม ใบใหญ่แล้วครับแต่ยังบ่ทันหนาเต็มที่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ใบเยอะแล้วครับ ข้างบนยังแง้มๆอยู่เพิ่งผลิใบก็มีครับ ยัง ไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่ ไอ้ที่ได้แดดดี ล้นไว้ผลิไว้ครับนี่เห็นว่าตรงนี้มัน อยู่ริมสวนแล้วมัน ได้แดดดีครับ นี่พี่น้อง ฟังนี้ ต้นที่สองที่สามเข้ามาก็จะ ยังไม่ได้ใบใหญ่เท่าไหร่เนาะ นี่ครับ ครับต้นสุดท้ายกัน อ่า อ่าหยวบๆเลย ครับผมพี่น้องกัน สำหรับคลิปนี้กัน ในเวลาพอสมควรแล้วครับขอบคุณครับสำหรับทุกๆการรับชมครับสำหรับทุกคอมเมนต์สำหรับทุกๆการไลค์แก่นะครับพี่น้องเนาะ ยังไงก็ฝากพี่น้อง ถ้าคิดว่าเป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามครับผมเพื่อ กำลังใจให้ครีเอเตอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ครับผม ได้ทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับบางทีอาจจะมีสาระบ้างบางทีอาจจะไม่มีสาระนะครับเนาะ <laughs> ครับผมปะปนกันไปครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม